สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ๊กค่ะ
ว่าไงคะป้า
สวัสดีค่ะวันนี้มา
วันนี้มาเยี่ยมเยียมพี่ถึงที่เลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวพอดีพาลูกค้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมเพราะว่าจะได้ให้ลูกค้าแถวๆนี้เขารู้ว่าเรามีโชว์รูมที่สาขากระนวนด้วย
โอเค อืมค่ะ ค่ะ
ขอแนะนำนิดนึงนะคะพี่ปุ๊ก
สวัสดีค่ะคณิษฐาราชธาค่ะผู้จัดการสาขาฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขาอำเภอกระนวนค่ะฟอร์ดขอนแก่นสหชัยนะคะเรามาตั้งพื้นที่อยู่ที่อำเภอกระนวนนะคะตั้งแต่ปี45ค่ะ
45แล้ว
ใช่ตั้งแต่ปี 45มาถึงตอนนี้ก็เกือบ20ปีแล้วค่ะ
นานมาก แล้วกระนวนเราเนี่ยโชว์รูมของเราเนี่ยนอกจากโชว์รูมขายแล้วก็ศูนย์เนี่ยปกติโชว์รูมที่กระนวนเนี่ยเปิดทำการกี่วันวันไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็ปกติโดยทั่วๆไปสถานการณ์ปกติก็เรียกว่าตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะเราหยุดวันอาทิตย์ค่ะลูกค้าก็สามารถโทรเช็คได้นะคะเบอร์ 043-923-232 ถึง
อ๋อค่ะ แล้ว โทรเช็คได้ที่เบอร์ไหนคะ
3 นะคะเป็นเบอร์ของฟอร์ดอำเภอกระนวนค่ะเป็นเบอร์พื้นฐาน
อันนี้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ก็8โมงเช้าถึง5โมงเย็น
อ๋อโทรสอบถามได้เลย
ค่ะ ค่ะหรือก็โทรติดต่อกับผู้จัดการปุ๊กก็ได้นะคะ 089-711-8115
พี่ปุ๊กคะนอกจากขายแล้วในศูนย์บริการเนี่ยคือเข้าได้ตลอดเลยเรามีช่าง
มีค่ะเราม
เรียบร้อีย
ทั้งแผนกอะไหล่มีช่างอยู่บริการมี SA คอยดูแลต้อนรับลูกค้านะคะในการจัดคิวการเอารถเข้าสู่บริการนัดคิวนะคะก็เราก็จะมีลงตารางคิวไว้ให้กับลูกค้าโทรมานัดก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อ โอกาสนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ปุ๊กนะคะพาเยี่ยมชมนะคะโชว์รูมกระนวนนิดนึงเนาะพี่ปุ๊กนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ว่ามีมุมไหนบ้างสวยยังไงแบบไหนช่วยแนะนำนะคะเพราะได้ยินว่ามีของว่างด้วย
ค่ะ
มีเครื่องดื่มบริการเหมือนกันกับสาขาเจ้าภาพเลยนะคะทุกที่เลยนะคะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะอย่างตอนนี้นะคะเราก็จะมีโชว์รูมอยู่ทั้งฝั่งทางด้านนี้แล้วก็ฝั่งทางโชว์รูมเก่านะคะก็จะจอดรถทั้งสองที่แล้วก็รวมถึงรถทดลองขับนะคะเราก็นำมาตั้งขายราคาพิเศษอย่างคันนี้นะคะ Wildtrak นะคะก็ทำส่วนลดเยอะเลยค่ะ
เราไปออกจากกล่องได้ไหมเราว่าห้องยังได้
300,000 กว่านะคะมีคันเดียวรีบมาเลยนะคะทางด้านในก็จะมีรถใหม่จอดโชว์นะคะในคันนี้ก็จะเป็นDBL XLT นะคะแล้วก็จะมีรุ่นใหม่ล่าสุดหมดเลยนะคะในนี้แล้วก็จะมีตัว Last XL Sport นะคะค่ะทางด้านนี้เราก็จะมีในเรื่องของตัวโบชัวนะคะให้กับลูกค้ามีทุกรุ่นนะคะรวมถึงโบชัว accessory นะคะทางด้านนี้นะคะ ค่ะแล้วก็จะมีตัวแคมเปญต่างๆนะคะที่เราติดตั้งมีมุมรับรองลูกค้านะคะแล้วก็เคาน์เตอร์ของฝ่ายขายนะคะก็จะอยู่ตรงกลางเพื่อที่จะรอรับลูกค้าด้านหน้าแล้วก็ทางด้านข้างนะคะตรงนี้จะเป็นจุดของเคาน์เตอร์ฝ่ายขายนะคะ
อันนี้น่านั่งมากเลยอ่ะชอบมุมนี้มากเลยมุมนี้สำหรับลูกค้า
ค่ะ ค่ะมุมนี้ก็สำหรับบางทีลูกค้าที่แบบเหนื่อยเมื่อยอยากนอนพักผ่อนอยากเอนหรือว่าพาลูกมาก็เข้าโซฟาเข้ามุมได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในโชว์รูมก็จะมีดนตรีนะคะ เปิดให้กับลูกค้านะคะ มีจุดรับรองลูกค้านะคะ มีขนมมีคุกกี้มีขนมปังนะคะ ให้กับลูกค้า แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ เราก็มีการตกแต่งโชว์รูมนะคะ ให้เข้ากับเทศกาลปีใหม่ เทศกาลคริสต์มาสนะคะ ฝั่งทางด้านนี้นะคะก็จะมีห้องรับรองลูกค้านะคะ
ลูกค้าคนนี้จ้ำม่ำจังเลยอ่ะ
ทางด้านศูนย์บริการนะคะ ก็จะเป็นจุดรับรองลูกค้าทางด้านนี้นะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากจะดูรถตัวเองกำลังซ่อมนะคะ ก็สามารถนั่งตรงจุดนี้ได้นะคะ มีโทรทัศน์นะคะ บริการ Wi-Fi ให้กับลูกค้าฟรีนะคะ ค่ะทางด้านนี้ก็จะมีของทางด้านแคชเชียร์ลูกค้าสัมพันธ์แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะSA นะคะในเรื่องของตัว Service Advisor นะคะ ในนี้เราจะมีในเรื่องของตัวตารางนะคะ ค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าได้รับทราบว่าเวลาลูกค้ารถเข้าสู่มาบริการเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวเครื่องยนต์แบบไหนก็จะมีค่าใช้จ่ายให้ลูกค้ารับทราบนะคะ เป็นมาตรฐานของทางฟอร์ดอยู่แล้วค่ะ
เป็นตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะอ๋อแล้วก็อีกนิดนึงนะคะ พอดีมันจะมีตัวนี้ด้วยในเรื่องของฟอร์ดการันตีความใส่ใจนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ SA ก็จะมีการแนะนำให้กับลูกค้านะคะ รับทราบว่า ฟอร์ดเนี่ยเราการันตีความใส่ใจให้กับลูกค้าในด้านทั้งหมด 4 เรื่องนะคะ เรื่องของฟอร์ดพร้อมรับฟังนะคะฟอร์ดนะคะพร้อมให้คุณมั่นใจแล้วก็ฟอร์ดนะคะเรียกว่าช่วยเหลือลูกค้ายังไง แล้วก็ฟอร์ดเราพร้อมพัฒนานะคะ ทางด้านนี้นี่จะมีเจ้าหน้าที่ SA เนี่ยอธิบายให้กับลูกค้านะคะ รับทราบว่า เมื่อออกรถจากทางฟอร์ดแล้วเนี่ยเรามีการการันตีความใส่ใจอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ทางด้านนี้นะคะ เวลาลูกค้าขึ้นมาเนี่ยเราจะมีจุดในเรื่องของเจล ล้างมือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และโดยปกติเวลาที่ SA นะคะมีการรับลูกค้าเราก็จะมีแมสหรือว่ามีเป็น face shield นะคะในการขั้นตอนในการต้อนรับลูกค้านะคะ เพื่อดูแลการใส่ใจให้กับลูกค้านะคะ ป้องกันในเรื่องของโควิด -19 ตอนนี้นะคะ ทางด้านนี้เราก็จะมีเรื่องของห้องอะไหล่นะคะ เป็นห้องอะไหล่ที่เป็นแบบชิ้นเล็กนะคะ แล้วก็จะมีห้องอะไรที่เป็นพวกชิ้นใหญ่ เช่นพวก liner เบาะหรืออะไรต่างๆ ก็จะมีอยู่ทางด้านนี้นะคะ มีห้องบริการลูกค้าที่จะใช้ห้องน้ำด้านล่างก็มี หรือลูกค้าที่ไม่อยากนั่งข้างบนห้องแอร์เราก็จะมีที่นั่งทางด้านนี้ให้กับลูกค้า อย่างเช่นต้องการสูบบุหรี่นะคะ ก็จะมีจุดที่จะให้ลูกค้าสูบบุหรี่ทางด้านข้างได้นะคะ ตอนนี้ช่างนะคะกำลังดำเนินการซ่อมรถลูกค้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ซึ่งเราจะมีลิฟต์อยู่ 2 ตัวนะคะ มี 1 ตัวด้านนี้แล้วก็ 1 ตัวด้านนี้นะคะ มีช่องซ่อมนะคะ ทั้งหมด 4 ช่องซ่อมค่ะ แล้วก็ทางด้านข้างเรามีจุดในเรื่องของการล้างรถด้วยนะคะ ทางด้านนี้สำหรับล้างรถลูกค้าที่มาเข้าศูนย์บริการเราแล้วก็บริการล้างรถให้กับลูกค้าค่ะ ลูกค้านะคะที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงตรงอำเภอกระนวนนะคะ สามารถที่จะมาใช้บริการฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขาอำเภอกระนวนได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เราก็จะอยู่มีหลายอำเภอที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเอารถเข้าสู่บริการนะคะ ทางฟอร์ดขอนแก่นสหชัยเนี่ยเราก็จะมีของสมนาคุณให้กับลูกค้าทุกท่านเวลาเอารถเข้าสู่บริการนะคะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะต้องขอบพระคุณพี่ปุ๊กมากๆเลยนะคะที่ช่วยเป็นไกด์แนะนำส่วนต่างๆของโชว์รูมที่กระนวนให้เรานะคะนี่คือความตั้งใจของฟอร์ดขอนแก่นสหชัยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ในการที่จะดูแลลูกค้าฟอร์ดทุกๆท่านในทุกๆพื้นที่นะคะ เพื่อให้ทุกคนน่ะมั่นใจกับฟอร์ดขอนแก่นสหชัยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ต้องขอบพระคุณพี่ปุ๊กมากๆนะคะ ต้องยังไงต้องขอตัวก่อนนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ